มาครับน้องรักน้อง love ทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่คนเรียกร้องมาเยอะที่สุดแล้วในช่องผม มีคอมเมนต์ตั้งแต่วันแรกๆ ยันผมไลฟ์ยันอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีคอมเมนต์นี้ตลอดคือ ลูกรักของพี่มีกี่ตัวครับ แล้วลูกรักของพี่มีใครกันบ้างครับ วันนี้ขอมาจัด tier เลย กองหน้าลูกรักที่ผมรัก แต่ละคนรักบ้างไม่รักบ้าง มีใครบ้าง เดี๋ยววันนี้พาไปดู อันดับแรกต้องบอกก่อน วันนี้ผมจะจัด tier list แล้วนักเตะที่ผมจะเอาไปอ่ะคือนักเตะที่ผมใช้บ่อยจริง ถ้าตัวไหนใช้ไม่ถึง 10 แมตช์หรือใช้ไม่ได้บ่อยใช้ที่2ทีแล้วไม่ค่อยชอบ feel ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย ผมจะจับนั่งแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยแล้วไอ้พวกนี้จะไม่ได้อยู่ใน list เลยนะ ผมจะใช้เอาให้ดูแค่ตัวที่ผมใช้บ่อยๆอ่ะแล้วมีความรู้สึกยังไงกับมันจะบอกประมาณนี้ แล้วก็วันนี้จะมาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าคือ striker เลยในเกมก็จะขึ้นเป็น CF เนี่ยแหละ แต่ว่าจะมีบางตัวที่มันไม่ใช่ตำแหน่งในเกมเป็นกองหน้าโดยตรงอย่างเช่นบางรูฟกับโอเบลอย่างเงี้ยอันเนี้ยนำตำแหน่งในเกมไม่ใช่กองหน้า แต่ว่าผมเอาไปเล่นหน้าตลอด ผมก็จะเอามาอยู่ใน list นี้ด้วย มีใครบ้างไปดู มาครับทุกคนแล้วหลังจากนี้จะเป็นความรู้สึกของผมล้วนๆที่ผมมีให้กับลูกรักแต่ละคน tier ผมจะเป็นอย่างนี้บนสุดคือใช้บ่อยจริงๆ คือหัวฟิตไม่ฟิต ถ้าเกิดแบบว่าต้องการประตูผมใช้คือลูกรัก ถัดมาจะกลายเป็นลูกเกือบรักไอ้เหี้ยพวกนี้คือดีแต่แม่งไม่สุดเหมือนแบบมันติดอะไรบางอย่างอาจบางตัวอาจจะขาด double touch ไหมหรืออะไรอย่างงี้อาจขาด skill one two อะไรอย่างงี้ไหม one touch pass กับ two passing อะไรแบบเนี้ยส่วนอันที่ 3 ลูกเลี้ยงไอ้เหี้ยนี่คือแบบถ้าหัวมึงไม่ฟิตจริงกูอาจจะไม่ใช้แบบลูกรักต่างๆ กูหัวแม่งทิ่มแล้วมึงตั้งโดมาอันเดียวอันเนี้ยกูอาจจะใช้ ส่วนลูกนอกคอกไอ้เหี้ยนี่คือ ลูกที่มึงอยู่ที่บนอัฒจันทร์นะไม่ใช่มานั่งสำรองอะคือนานๆทีจะควักออกมาเล่นบ้างฮาๆขำๆเป็นประมาณนี้ ส่วนอันสุดท้าย ลูกโป่งไอ้เหี้ยนี่มีโอกาสสูงมากที่มึงจะกลายเป็นเมดบูธในอนาคต แล้วนี่ก็คือ list ทั้งหมดที่ผมเอามาที่ใช้บ่อยจริงเดียโก้ฟอรัน ดาวิดวิยา อิริคันโตนา โยฮันครอยฟ์ มาโคฟานบาเซน คริสเตียโนโรนัลโด เออร์ลิงฮาแลนด์ คาร์ลไฮนซ์ รูมินิเก้ เดนิสลอ ซามูเอลเอโต ดิเย่ดอกบา อังเดรเชฟเชนโก แล้วก็อาดามาลูกรัก มาที่ตัวแรกเลย เดียโก้ฟอรัน ไอตัวเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ผมใช้ค่อนข้างที่จะไม่บ่อย ข้อดีของมันคือ ยิงดี ยิงแรง ส่วนอย่างอื่นแม่งกลางๆหมด ไปกับบอลกลางๆ ความเร็วกลางๆ ความแข็งแกร่งกลางๆ ผมเลยมาอยู่ที่ลูกเลี้ยงแล้วกัน ไม่ค่อยได้ใช้เลยบอกตรง ส่วนตัวที่ 2 ดาวิดบียาไอตัวนี้ก็คล้ายๆฟอรัน ยิงดี แรง แต่ความเร็วมึงไม่มีไปกับบอลได้กลางๆ ความแข็งแกร่งมึงน้อยมาก มึงเลยไปอยู่ลูกเลี้ยง แต่ข้อดีคือการจบสกอร์2ตัวนี้แม่งคล้ายๆกันเลย แต่ดาวิดวิยาจะเลื่อมๆหน่อยตรงที่แม่งมี double touch แถมมา ส่วนเดโก้ฟอรันไม่มี double touch เป็น skill ที่ไอ้เหี้ยหายาก หายากไม่พอเราได้มา เราแม่งต้องตัดสินใจดีๆว่าจะให้ใคร เพราะว่าแม่งไม่ได้ได้ง่ายๆ แม่งเลยเป็นตัวที่ค่อนข้างหายาก เป็น skill ที่หายาก ต่อไป เอริกกองโต้หรือคันโตนาของเรา ไอ้เหี้ยตัวเนี้ย ผมแม่งไม่ค่อยอยากพูดเพราะเห็นหลายๆคนชอบ แต่สำหรับผมอะ จบสกอร์ดีจริง มี double touch แถมมา แต่ไอความเร็วกับความแข็งแกร่งมึงนี้แม่ง ทั้งที่มึงเป็นตัวที่กองหน้าไซส์แม่งค่อนข้างที่จะดีเลยนะ 185 186 ป่ะ แต่ความแข็งแกร่งมึงแม่งไถ่ไม่ค่อยได้เลย แล้วก็ความเร็วมึง เหมือนจะมีดัน speed ปลายดัน speed ต้นถึง 90 อยู่ แต่แม่งมันช้าๆไงไม่รู้เลยผมเลยไม่ค่อยชอบ ไปลูกเลี้ยงแล้วกัน แต่จบสกอร์กับไปกับบอลอะ ไปกับบอลจะดีกว่า 2 ตัวแรกหน่อย แต่จบสกอร์ก็ใกล้เคียงกัน 3 ตัวเนี่ย แต่แม่งประเด็นคือไอ้สามสิ่งหลังๆเนี่ยไอ้เหี้ยเลยมึงเลยต้องมาอยู่ลูกเลี้ยง ต่อไป โยฮันครอยฟ์ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างดี ให้อยู่ที่ลูกเกือบรัก เพราะอะไร 1 จบสกอร์ค่อนข้างดี แต่ยิงไม่ได้แรงอะไรนะ แต่จบสกอร์ยิงธรรมดาเนี่ยจังหวะปั่นเบาๆ หรือยิงจบสกอร์ค่อนข้างดี 2 แม่งจ่ายบอลโคตรดี จังหวะ one two ทำชิ่งหรือจังหวะ มันมี skill พิเศษด้วยไง จังหวะจ่ายแบบหักข้อแบบว่าจัดระเบียบร่างกายไม่ดีให้กองหน้าที่ยืนคู่กันอย่างเงี้ยจะดีมากโยฮันครอยฟ์ แล้วก็มี speed สมดุลค่อนข้างพอถือว่าพอได้ แต่ว่าไม่ได้แข็งแกร่งมาก เลยเป็นลูกเกือบรักแล้วกัน ต่อไป ลูกรักคนนี้ของผม เอาไปอยู่ตรงไหนดีวะ ลูกรักคนเนี้ยผมบอกเลยขาดอย่างเดียวเลยคือ double touch แต่กูให้มึงลูกรักเลย เพราะว่าเวลาหัวมึงฟิตเนี่ยกูลงตลอด มาโคฟานบาสเทนบอกเลยเป็นกองหน้าที่แม่งครบเครื่องมาก ถึงจะเป็นสไตล์ Fox in the Box แต่แม่งสรีระดี 188 มีความแข็งแกร่งแข็งโป๊กแข็งปังอะไรอีกอะไปกับบอลค่อนข้างดี มีความเร็วอีกเหมือนจะดัน speed ปลายกับ speed ต้นขึ้น 90 หมดเลย ทั้งที่เป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่ขาดอย่างเดียวคือแม่งไม่มี double touch ผมก็ไม่ได้ใส่มันด้วย ได้อยู่ tier ลูกรักอยู่แต่แม่งก็เกือบเกือบเหลื่อมๆไปทางลูกเกือบรักเหมือนกันตัวเนี้ย นะดื่มน้ำสักครู่ ต่อไปคริสตาโนโรนัลโด ตัวนี้เป็นลูกเลี้ยงคริสตาโนเนี่ยร่างนี้บอกเลยว่ายิงดี มี skill พิเศษ Phenomenal Finishing แต่มึงแม่ง slow จ้า feel แม่งกองไอคันโตน่าเลย แต่รู้สึกว่าแม่งแข็งแกร่งนะ ถือว่าแข็งแกร่งกว่าคันโตน่าแต่ความเร็วนี้แม่งใกล้เคียงกัน ไปกับบอลอาจจะด้อยกว่าคันโตน่านิดนึง แต่ยิงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคริสตาโน ไปอยู่ที่ลูกเลี้ยง เออร์ลิงฮาแลนด์ ลูกนอกคอกไปเลยแล้วกันไอ้เหี้ยผมไม่ค่อยชอบมัน คือมันตัวใหญ่นะแต่แม่งไปกับบอลไม่ค่อยดี speed ร่างเนี้ยมีแต่ speed เป็น speed ที่ทางตรงแบบสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะ speed แบบแตะวัดกับกองหลังอะแต่ว่า แม่งไปกับบอลไม่ค่อยดีเลยแค่จังหวะสมมติถ้าเขาอยู่ข้างหน้านี่คือมึงแตะยาวไปปุ๊บมึงเตรียมเสียบอลเลยแม่ง จะเบรกหรือจะเปลี่ยนทิศทาง slow จัดไม่มี double touch มันเหมาะสำหรับเอามาเปิดโหม่งอะหรือว่าไว้ท้ายๆเกมแบบแทง มั่วๆซั่วๆไปแล้วให้แม่งไปเพราะแม่งจบสกอร์ดีตัวใหญ่ แต่แม่งไปกับบอลไม่ดีแล้วก็จ่ายบอลไม่ดีแย่มากเท้าขวาไม่ดี เลยไปอยู่ที่ลูกนอกคอก ต่อไปคาวไฮลูมินิเก้ ลูกรักตัวนี้ ตัวนี้บอกเลยโคตรครบเครื่อง ผมใส่ skill ไม่ครบนะเหมือนจะใส่อะไรบ้างวะ ผมจำไม่ได้ว่ามันขาดอะไรแต่มันมีหมดอะตอนเนี้ย one touch pass two passing double touch sole control เฮ้ยจำได้ว่าใส่ double touch กับ sole control แล้วก็รู้สึกจะเป็น two passing มั้งไม่แน่ใจแต่ตัวเนี้ยแม่งโคตรครบเครื่องมีความเร็วถ่ายดีสมดุลดีจบสกอร์ดีไปกับบอลดี สรีระก็ถือว่าค่อนข้างดีประมาณ184ประจำไม่ได้ถือว่าค่อนข้างดีแม่งครบเครื่องอ่ะ ตัวนี้เลยจัดไปอยู่ที่ลูกรักคาวไซลูมิเก้แดนิสซอ ตัวเนี้ยหลวงปู่ไอ้ปู่รองเราเพิ่งเสียไปแต่ว่าผมใช้บ่อย เมื่อก่อนตอนแรกๆได้มาโคตรชอบเลยเพราะว่าแม่ง หาช่องดีมากแล้วจบสกอร์คมซ้ายขวาหักข้อเบาๆดีโอ้โหกินเรียบแต่ขาดถือ double touch แล้วก็ตัวเล็กไปนิดนึง175เลยไปอยู่ที่ลูกเกือบรักสำหรับแดนิสลอ ต่อไป ซามูซามู ซามูซามูเนี่ยให้ อยากให้ลูกรักมากเลยแค่แต่ว่าผมพลาดเอาไปลูกเกือบรักไม่ค่อยได้ใช้ คือเอโต้เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งคล้ายๆลูมินิเก้แต่เร็วกว่าผมชอบตรงเร็วกว่านี่แหละ แล้วหลายๆอย่างแม่งดีกว่าแต่ผมพลาดตรงไหนหรือปะ ผมเสือกไปทะลึ่ง ตอนนั้นน่ะยัง up skill ไม่เป็น แบบว่ายังโอน skill ไม่เป็นเลย up ให้อย่างเดียวแล้วรู้สึกว่ามันจะขาด one touch pass กับ two passing หรืออย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้ทำให้ผมหลังๆไม่ค่อยชอบใช้เพราะว่าเล่นหน้าคู่2 skill เนี่ย one touch pass กับ two passing แม่งสำคัญมากแต่โดยรวมอย่างอื่นอ่ะโคตรดีมีความเร็วโคตรเร็วแข็งแกร่งถ่ายได้ยิงโคตรดีซ้ายขวาแล้วก็อะไรอีกวะ ไปกับบอลก็โคตรดีแต่แม่งขาดอย่างเดียวเลยกูแม่งไปใส่ skill ให้มันพลาด เลยจังหวะมาโอนไม่ได้แล้วคือโอนไม่ได้แล้ว skill ครบ5ไปแล้วแล้วจะไปสุ่มเองก็โคตรเปลือง มึงเลยไปอยู่ลูกเกือบรักไปก่อนหลังๆไม่ค่อยได้ใช้ ต่อมา โคตรลูกรักแห่งยุคดิดิเย่ด็อกบา Tier ลูกรักอยู่แล้วแน่นอนตัวนี้ ผมโคตรรักโคตรชอบไอเด็กคนเนี้ยแม่งรู้สึกได้ว่าแม่งโคตรแข็งแกร่งแข็งโป๊กแข็งปัง speed เนี่ยให้มาไม่เยอะ 90 แล้วก็ speed ปลายรู้สึกจะ 90 เอ้ย80 ต้นๆหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่แม่งรู้สึกได้ว่าแม่งจังหวะไถนี่คือ ผมให้เป็นไถโนหนึ่งสำหรับตอนนี้สำหรับเวลาการไถเนี่ยเวลาจังหวะกองหลังตีคู่มาเนี่ยแม่งเบียดแม่งยากมาก แล้วจบสกอร์โคตรดี เท้าซ้ายแม่งเหมือน bug เวลาหลอดม่วงนี่คือหาย แล้วมี bullet header อีก โคตรดี ยิงดี แข็งแกร่ง ความเร็วถือว่าค่อนข้างดีแต่ไม่ดีมาก ไปกับบอลค่อนข้างถือว่าใช้ได้ แม่งเลยแล้วความชอบส่วนตัวในตัวจริงด้วยแม่งเลยกลายเป็นโคตรลูกรักพูดแล้วกูเอามึงไปอยู่ข้างหน้าสุดเลยแล้วกัน ลูกรักไปอยู่หน้าสุดเลยเขาให้หนูอยู่หน้าสุดเลย เฮ้ย ลูกรักเอาทำไมเพี้ยนวะ เอาลูกรักพี่ไปอยู่หน้าสุดโอเคได้ละ ต่อไปเลยแล้วกัน อังเดร เชฟเชงโก ตัวนี้ ก็ขออยู่ในลูกรัก เพราะแม่งโคตรครบเครื่องไอเด็กคนนี้จบสกอร์โคตรคมสไตล์คล้ายลูมินิเก้เลย ไปกับบอลดี มีความเร็วไถ่ได้ ไอ้เหี้ยนี่โคตรครบเครื่องแล้วผมใส่ skill ให้ครบจัด double touch one touch pass two passing sole control มีอยู่แล้ว ตัวเนี้ยเลยไปอยู่ที่ลูกรัก ต่อไปบังรุส ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ต่างจากลูกรักคนหนึ่งเลยไอเด็กคนเนี้ย แม่งโคตรดีบังรุสเนี่ย ยิงโคตรคมซ้ายขวา แข็งแกร่งนี่แม่ง พอๆกับด็อกบาเลย รู้สึกได้ว่าแม่งถ่ายไปดีมาก ความเร็วอาจจะไม่มากขนาดนั้น แต่ว่าถือว่าค่อนข้างใช้ได้ ทรงแม่งเดียวกับด็อกบาเลย แต่ไม่รู้สึกในเกมแม่งรู้สึกใหญ่ๆกว่าด็อกบาอย่างไม่รู้มันอ๋อมันก็190ต้นๆแล้วมันก็ต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วด็อกบา189แล้วก็อะไรอีกอะไปกับบอลก็โคตรดี ความเร็วถือว่าดีแต่ไม่มาก จบสกอร์ดี แข็งแกร่งประมาณนี้ล็อกเขาไอ้บังรุสเนี่ย ถ้าแม่ง ฟิตนี่คือผมเอาจับลงตัวหลักเลย และที่สำคัญ เล่นกับเพื่อนโคตรดี เพราะมันมี visionary pass ทำให้จังหวะเขาเรียกว่าการจ่ายบอลให้เพื่อนเพื่อนจะจับได้ดีขึ้น แล้วก็เล่นได้ดีขึ้นประมาณนี้ แม่งเลยเป็นคู่หน้าที่โคตรโหดเวลาไปเล่นด้วย ต่อไปโปรเบล ตัวนี้ ของจริงอยู่แล้ว โปรเบลเนี่ยถ้าใครเคยเห็นในคลิปผมเท้าขวาแม่งเหมือน bug กูคิดว่าถนัดขวาแล้วคนแบบไม่ได้ดูบอลตัวจริงแล้วแบบเล่นแต่ในเกมไอ้เหี้ยมันยิงขวาโคตรคม แล้ว speed ซิ่งเนี่ยแม่งโอ้โห คือตาแม่งทันยากมากโคตรเร็วผมโคตรชอบเร็วไปกับบอลดี แข็งแกร่งเนี่ยแม่งมีจริงถ่ายดีจริง แล้วก็ยิงโคตรคมซ้ายขวา เลยอยู่ในตำแหน่งลูกรักเหมือนกัน ต่อไป ลูกรักอาดามาตาโอเล่ ไอ้เหี้ยนี่เคยรักอยู่ทีหนึ่ง โคตรเร็ว โคตรแข็งไอ้เหี้ยนี่ซิ่งสุดละ แล้วมี skill มาให้ double touch sole control ฟิปแฟบเลยเป็น special double touch โคตรดีแต่เรื่องที่เหี้ยของมึงเลยก็คือการจ่ายบอลกับการยิงประตูมึงเลยไปอยู่ที่ลูกโป่งวันไหน กูจำเป็นต้องใช้เม็ด boost จริงๆมึงคือ choice แรกในตำแหน่ง กองหน้าที่กูจะไปทำเม็ด boost ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ tier ลูกรักของผม เป็นยังไงบ้างทุกคนใครชอบหรือไม่ชอบตรงไหนใครใช้ตัวไหนแล้วดีแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบส่วนใครใช้ตัวไหนไม่ค่อยชอบแต่ว่าผมบอกว่าโคตรดีก็ลองไปดูวิธีการอัพเวลาที่ผมใช้เวลาแบบบางทีแนวทางในการเล่นก็สำคัญนะบางทีแบบเราเล่นแบบด็อกบาร์อย่างเงี้ยแล้วเราจะไปวิ่ง speed แข่งเหมือนโปรเบลอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้มันก็อยู่ที่วิธีการใช้ด้วยก็ลองไปใช้กันดูแล้วใครอยากเห็นคลิปแนวนี้บ่อยๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วคอมเมนต์หน่อยว่าอยากเห็น tier list ลูกรักตำแหน่งอะไรอีกคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจัดให้ ถ้าถึง ขอคลิปนี้สัก100ไลค์ได้ปะลงยูสทูบอะ ผมหันมาทำยูสทูบอะ ทุกคนฝากหน่อย แล้วเจอกันคลิปหน้าอยากเห็น tier list ตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มา จัดไปน้องรักน้อง love